เดี๋ยวจะให้บูโน่นะครับ ทำการตีลังกาโชว์เพื่อนเลย โอเคบูโน่จัดไปหนึ่งม้วน โอ้โห โอเคครับผมกลับมาเจอกันที่ช่อง GANGZA story กับบูโน่อีกแล้วนะครับผมนี่โชว์เลยใช่ไหมเปิดคลิปมาโชว์เลยเหรอ นะครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาบูโน่นะครับผมมา บินโดรนกันแบบ extreme นะครับผมเนื่องจากบูโน่เนี่ยบินโดรนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็สามารถใช้ Quick Shot ในโดรน GPS ทั่วไปได้แบบคล่องแคล่วเลยนะครับผมถ่ายได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ใช้พวก Quick Shot อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างคล่องมือเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกับเจ้า dji neo นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะพาบูโน่มาบินกันแบบซิ่งๆนิดนึงจะพามาตีลังกาใช่ไหม บูโน่จะมาตีลังกาโชว์เพื่อนๆได้ไหมครับ ก็อุปกรณ์เราก็มีตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า dji neo นะครับแล้วก็รีโมทนะครับผมรีโมทเราจะใช้เป็นDJI Motion 3 นะครับที่แถมมากับ DJI Avata 2 นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นนี้นะครับผมGoggle 3 นะครับผมของ DJI Avata 2 นะครับผมนะก็ Neo เนี่ยเขาจะรับสัญญาณเป็น O4 นะครับผมก็ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับแว่นของ Goggle 3 แล้วก็ Motion 3 เท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าขั้นตอนการ set up นะครับมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวป้าทำให้ดูนี่นะครับผมเราก็จะเริ่มต้นกันที่ตรงนี้มาเปิดตัว นี่นะครับผม Easy Acro นะ ทำให้เราสามารถ มาเลื่อนเมนูข้างๆได้นะครับ มันก็จะมีสไลด์แล้วก็ 180 องศา dip นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ flip นะครับ นั่นก็คือการตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังนะครับผมโดยใช้ Motion Controller 3 นะครับผมนะ โอเค บูโน่ กดขึ้นจากมือได้เลย โอเค โอ้เป็นไงเริ่มเสียแล้วนะ เริ่มเสียแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้เอาขึ้นจากมือได้แล้วนะครับผม มา อ๋อ หมุนขึ้นหมุนไป โอเค บินสูงขึ้นอีกนิดนึง ออกจากไกลจากต้นไม้หน่อยลูก เดินออกมาหน้าหน่อย เดินหน้ามาหน่อย โอเค เดินมาข้างหน้าครับ นี่ความสูงได้แล้ว พอละพอละพอละประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้บูโน่นะครับ ทำการตีลังกาโชว์เพื่อนเลย โอเคบูโน่จัดไปหนึ่งม้วน โอ้โห สุดยอด เอาอีกรอบหนึ่ง โอ้โห โหดจัดเลยนะครับผมนะ นั่นก็คือการใช้โปรแกรม Easy Acro นะครับผมทำให้เราสามารถ flip ได้ง่ายๆเลย ตัวนี้ ไหนไหนดูสิ ฮึบโอ้โห โหดจัด โหดจัด อีกหนึ่งรอบสิ โอ้โห อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวมันชนป๊าป๊านะ ดูนะครับผม โอ้โห เจ้า Neo ตัวจิ๋วนะครับ สุดยอดมาก ไง
เราสามารถอะไรนะ
ฮะ
เราสามารถอะไร
สามารถอะไร
สามารถตีลังกาได้ไหม
ตีลังกาได้ ตรงนี้น่าจะสูงไม่พอหรือเปล่า
ผมไม่พอ
มันสูงไม่พอใช่ไหม เราก็ต้องบังคับมันขึ้นไปข้างบนนิดนึง โอเค ไม่ใช่ คุณโน้ตต้องทำอย่างนี้ครับ แหงนขึ้น
ว้า ว
โอเค ไปแล้ว
แล้วก็ นิดนึงนิดนึงแล้วก็
โอเค ตีลังกาอีกรอบ โอ้โห สุดยอด อีกหนึ่งม้วนสิ โอ้โห ไปไหนละ โอ้โห โอ้โห ยังไงอะ
ใครตีลังกาเนี่ย
เป็นไง สุดยอดมาก คุณโน่เก่งมากเลย เป็นไง
มันไม่โดนใส่ป๊าป๊านะ
ใช่ไหม แต่มันโดนป๊านะ อุ้ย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  ยังไง สนุกไหมครับ
มันต่ำไหมอ่ะ
ฮะ
ต่ำไหม
ต่ำไหมอะไร
นี่เราต่ำ
อันนี้มันต่ำเกินไป ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้พื้นดินมันจะ ตีลังกาไม่ได้ ถูกต้อง คุณโน่บังคับขึ้นไปเลย
จะได้ไหมอะไร
จะได้ตีลังกาได้ โอเค คุณโน่บังคับขึ้นไปข้างบนแล้ว
แล้วก็
ตีโชว์สิ โอ้โห
เหมื
อย่างโหดเลย
อนอวตารสองเลยอ่ะ
ใช่ไหม เหมือนอวตาร2เลยใช่ไหม เออ ซิ่งได้แล้วเดี๋ยวนี้
เว้นโกโก้
โอเค ถือว่าสอบผ่านนะครับผมในการบินแบบหวาดเสียวนะครับผม นั่นคือการตีลังกานะสำหรับ บูโน่นะครับวันนี้บินกับโหมด Easy Acro นะครับ โอ้โห ไง ดีดเลย โหดจัด ไหนกดตรงไหนกดตรงไหนโชว์ไปไหมดิ อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค
แต่ว่ามันต่ำ
มันต่ำแล้วใช่ไหม โอเค โอเค บินกลับมาแล้ว บินกลับมา บินกลับมา น้องกลับมา
เอ้
โอเค
ยเฮ้ยมันโดนจริงอ่ะ
เนี่ยกลับมาแล้ว โอเค
มีค่อนข้างนิ่งเลยนะ
หมุนตีลังกาได้ โอ้โห
มันจะเป็นที่ว่าโกโก้เลย
ใช่ไหม สำหรับใครที่อยากตีลังกานะครับผมก็อาจจะต้องใช้แว่นโกโก้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันคือตัวรับสัญญาณนะครับสำหรับแว่นโกโก้3นะ มีแค่รีโมทนะครับผมไม่สามารถบินได้นะ
หนึ่งสอง
แต่คุ้มค่ามาก โอ้โห ดูดิ โดนตัวแค่นี้สามารถ
ดูเราสามารถ
บินแบบ ตีลังกาได้ด้วยอ่ะ
ใช
โอ้โห
่
โหดจัดเลย คุณโน้ชอบไหมตัวนี้นีโอ
ชอบ
ชอบไหม
เป็นสิ่งที่บิ๊กคาเมล่ามา
โอ้โห จริงเหรอ
ใช่จริง
โอ้สุดยอด สุดยอด ไป บินต่อไป
บิ๊ก
บินเล่นเลย อู้ เนี่ยบินเล่นก็ได้นะ บินซิ่งก็ดีนะตัวนี้
ไปไหนวะ
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ย
ถือว่าสุดยอดมาก แบตน่าจะใกล้หมดแล้วนะ ดูสิ
นั่นไงแบตหมด
โอ้แบตจะหมดแล้วโอ้โนเอาลงจากมือ โอเค เก่งมาก เป็นไงวันนี้สำหรับการซิ่งโดรน Neo
เฮ้ย
ฮะ
บิน
เป็นไง
สนุก
สนุกใช่ไหมครับ ก็สุดยอดเลยนะครับผมเด็ก4ขวบก็สามารถบินแบบซิ่งนะครับผมนะเมื่อก่อนเนี่ยการจะตีลังกาโดรนได้นะต้องมี skill ค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้ก็สามารถตีลังกาได้ง่ายๆเลยด้วย Easy Acro Mode นะครับผมนะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กระดิ่ง
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้บูโน่ขอตัวลาไปก่อน
bye bye
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
bye bye